สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่เจนมาล้างผักเพื่อนๆ ล้างผักที่ เห็นบ่ ผักที่เก็บมาจากนาเพื่อนๆ มาล้างไว้ จะกินจักหน่อยนี่ล่ะเพื่อนๆ มีแตง มีมะเขือ โอ้ย อยู่ข้างๆ สระนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ มีแตง มีถั่ว มีมะเขือเพื่อนๆ มะเขือ แล้วก็แม่เจนก็จะให้เพื่อนเบิ่งว่า เวลาแม่เจนบอกว่าผานเปลือกออกแล้วก็แช่น้ำเกลือนี่จ้ะเพื่อนๆ แม่เจนแช่น้ำเกลือไว้แล้ว ผานเปลือกมันออกค่ะเพื่อนๆ ก็แช่น้ำเกลือไว้ ก็บ่นานดอกเพื่อนๆ ล้างซื่อๆ ล้างแบบนี้ ล้าง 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 แล้วก็เอาน้ำเกลือเททิ้งไปจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผาน ผานให้เพิ่นเป็นชิ้นค่ะเพื่อนๆ ชิ้นในเยอะๆ แฮ่งอร่อยเด้อเพื่อนๆ <laughs> ผานออกเป็นจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ กินง่ายล่ะ แม่เจนว่า ก็จะว่าให้ล้างน้ำเกลือนั่น เก็บออกจากสวนใหม่ๆ นี่ เพิ่นจะมียางเด้อเพื่อนๆ มันจะมียาง ยางนี่เพิ่นจะเกิดให้แบบว่า เวลากินจั่งซี้เพื่อนๆ ปากแม่เจนนี่ ของสำหรับแม่เจนเด้อเพื่อนๆ แต่เพื่อนอื่นบ่ แม่เจนบ่รู้เนาะ สำหรับแม่เจนนี่ ปากแม่เจนจะแบบเป็นแบบจั่งใดล่ะ เจ็บๆ นะเพื่อนๆ แม่เจนก็ซ้อมมานานเลยว่า เป็นหยัง ถ้าเวลาแม่เจนกินแตงกวา สำหรับของแม่เจนนะจ๊ะเด้อ แต่ละบ่ได้ฮู้ว่าเพื่อนๆ เป็นคือแม่เจนบ่ค่ะ ผานออกจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาไปกินกับน้ำพริกหยังก็ได้เนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ แม่เจนจั่งได้บอกเพื่อนว่าผานก่อน ผานเปลือกออกแล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือหรือว่าล้างน้ำเกลือล่ะเพื่อนๆ ล้างน้ำเกลือ ให้เพิ่นได้ยาง ยางที่เพิ่นซึมออกมาเด้เพื่อนๆ เวลาเก็บออกจากต้นสดๆ ของแม่เจนเนาะ เว้าพื้นแม่เจนเนาะ ค่ะ ถ้าท่านใดเพิ่นบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง แต่สำหรับแม่เจนนี่ แม่เจนรู้สึกว่ากินแตงยามใดแม่เจนรู้สึกเป็นจั่งซั้นเนาะเพื่อนๆ ค่ะ มาล้างอันของผัก จะได้กินข้าวอยู่นาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาชมบรรยากาศไปนำตอนเช้าๆ เนาะค่ะ ชมบรรยากาศไปนำ ผักก็มีแต่อยู่ในสวนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ถ้ากินเทื่อเล็กเทื่อน้อยไปซั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศอยู่นาค่ะเพื่อนๆ มีถั่วในถั่วก็บ่ทันได้หลายดอกเพื่อนๆ ถั่วก็บ่ทัน อันนี้เป็นหน่วยหลายปานใดดอก บ่ทันเป็นลูกหลายปานใดถั่วน่ะนะ เป็นแต่แตง แตงก็พอแต่ได้กิน อันบ่ค่อย อันนี้ดกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่แหละจ้ะชีวิตบ้านนอกของแม่เจนมีความสุข อันใดจะมีความสุขเท่าอยู่บ้านแม่เจนเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เนาะ อ่ะ ประมาณนี้เด้อเพื่อนๆ ให้ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ แม่เจนก็นั่งอยู่ <laughs> เทิงอันสระนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ ที่รับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เจนเด้อจ้ะเด้อ หนาวเด้อจ้ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าหนาวเด้อ หนาวหลายวันแล้วล่ะเพื่อนๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ